สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ประวัติของเขาช่องช้างกันไหมคะ
ถ้ายังไม่รู้วันนี้เดี๋ยวพวกเราจะมาสรุปให้ฟังค่ะ
ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เขาช่องช้างอยู่ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า เขาช่องช้างเป็นสถานที่สำคัญในอดีต และเคยเป็นค่ายของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย และเป็นจุดเกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความขัดแย้งทางอุดมการณ์เมืองค่ะ
หลักฐานที่สืบค้นจากแหล่งข้อมูลต่างๆ หนึ่ง เว็บไซต์จากองค์การบริหารส่วนตำบลพุพี สอง readme dot me สาม ภาพถ่ายสถานที่จริง สี่ บทสัมภาษณ์จากชาวบ้านในพื้นที่ในอดีต ห้า แผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ
หลักฐานชั้นที่หนึ่ง เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนตำบลพุพลี จัดอยู่ในประเภทหลักฐานชั้นรอง ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน เป็นข้อมูลจากสถานที่จริง หรือสิ่งก่อสร้างที่ยังคงอยู่ แต่ถูกบันทึกไว้ภายหลัง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาจัดหมวดหมู่ และลำดับความสำคัญได้ ลำดับความสำคัญที่สี่
หลักฐานชั้นที่สอง readme dot me จะอยู่ในประเภทหลักฐานชั้นรอง ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน นำข้อมูลต่างๆมารวบรวมและเรียบเรียงใหม่ ไม่ได้เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นแต่โดยตรง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาจัดหมวดหมู่และเรียบเรียงความสำคัญได้ลำดับความสำคัญที่ห้า
หลักฐานชิ้นที่สาม ภาพถ่ายจากสถานที่จริง จัดอยู่ในประเภทหลักฐานชั้นต้น ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน เป็นภาพถ่ายจากแหล่งที่มาโดยตรง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาจัดหมวดหมู่และลำดับความสำคัญได้ ลำดับความสำคัญที่หนึ่ง
หลักฐานชิ้นที่สี่ บทสัมภาษณ์จากชาวบ้านในพื้นที่จะอยู่ในประเภทหลักฐานชั้นต้น ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน เป็นข้อมูลจากบุคคลที่สัมผัสเหตุการณ์จริง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาจัดหมวดหมู่ลำดับเหตุการณ์ความสำคัญได้ลำดับที่สองค่ะ
หลักฐานชิ้นที่ห้า แผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ จัดอยู่ในประเภทหลักฐานชั้นต้น ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน แผนที่และภาพถ่ายทางอากาศ เป็นต้นฉบับ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาจัดหมวดหมู่และลำดับความสำคัญได้ ลำดับความสำคัญที่สาม
จากการวิเคราะห์หลักฐานทั้งห้าชิ้น การเปรียบเทียบข้อมูลพบว่ามีหลายจุดที่ตรงกัน เช่น สถานที่จำนวนผู้เสียชีวิต คร่าวๆ และการมีอยู่ของค่าย แต่มุมมองความหมายของเหตุการณ์แตกต่างกัน จากบทความข้างต้นสรุปได้ว่าเขาช่องช้างตั้งอยู่ที่ตำบลพรุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยเป็นที่ตั้งของค่าย ห้าศูนย์แปด ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในช่วงสงครามเย็นและสงครามกลางเมืองของไทย ต่อมาได้มีการขุดพบโครงกระดูกของผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าร้อย ศพ ซึ่งนำไปสู่การสร้างอนุสรณ์
สถานวีรชนช่องช้างเพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ปัจจุบันพื้นที่นี้ได้พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และจุดชมวิวธรรมชาติที่งดงามค่ะ
และจากการใช้ชีวิตทางประวัติศาสตร์ เช่น การสืบค้นหลักฐาน การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของข้อมูล และการจัดเรียงเหตุการณ์ตามลำดับเวลา ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีตล้วนมีเบื้องหลังและผลกระทบต่อต่อสังคมอย่างลึกซึ้ง เรื่องเขาช่องช้างไม่ใช่แค่เรื่องสถานที่แต่คือเรื่องชีชีวิตคนที่เคยต่อสู้และเสียสละ
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ